ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ร่วมหารือแม่ทัพภาค สี่ ขับเคลื่อนงานสร้างความเข้าใจต่อต้านข่าวปลอมลดการบิดเบือนให้ประชาชนทันต่อสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ วันนี้พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ให้การต้อนรับนางมุจลินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก พร้อมคณะเดินทางเข้าพบปะหารือการทำงานขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมแสดงความยินดีในโอกาสรับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ โดยมีพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าคณะผู้บังคับบัญชากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าผู้บริหารระดับสูงสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก เข้าร่วมนะครับ โดยพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ กล่าวว่าจากการทำงานที่ผ่านมาเล็งเห็นถึงความสำคัญด้านข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างความเข้าใจเป็นตัวขับเคลื่อนงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดังคำที่ว่าสร้างความเข้าใจร่วมใจแก้ปัญหานำพาสันติสุขโดยพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความแตกต่างทั้งเชื้อชาติประวัติศาสตร์และภาษาดังนั้นการสร้างความเข้าใจจึงเป็นหัวใจหลักในการทำงานควบคู่ไปกับการดูแลพี่น้องประชาชนในด้านความมั่นคงให้ได้รับความปลอดภัยในฐานะภาครัฐจึงต้องมีการบูรณาการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนให้เกิดสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนครับ
ด้านนางมุตรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกล่าวว่าในครั้งนี้ถือโอกาสมาแสดงความยินดีในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่และนำเสนอแผนจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากปีนี้มีการปรับเปลี่ยนให้สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเป็นเจ้าภาพในการปฏิบัติงานร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโดยการทำงานของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกมุ่งเน้นจะพัฒนาแผนงานเสริมสร้างความเข้าใจผ่านกลไก เอส พี ไอ ซี Southern Border Information Center ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านกลไกระบบ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ Chat Line เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนต่อต้านข่าวปลอมลดการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารที่สร้างความเข้าใจผิดและเร่งชี้แจงข่าวสารสร้างความเข้าใจให้ทันต่อเวลาและสถานการณ์โดยมีเครือข่ายสื่อมวลชนหน่วยงานส่วนราชการร่วมการสื่อสารข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงเพื่อให้เกิดการบูรณาการด้านข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐและเพิ่มประสิทธิภาพงานด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่โดยจะให้ความสำคัญกับประเด็นที่ส่งต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและแก้ไขความเข้าใจผิดที่เกิดจากข้อมูลบิดเบือนในพื้นที่ด้วยภาษาและการสื่อสารที่เข้าใจง่ายพร้อมทำหน้าที่สื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้แก่ประชาชนด้วย